ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับแปลว่าผมไม่ต้องล้างพอร์ต <laughs> อาจารย์นิเวศก็ทำแบบนั้นอยู่นะความจริง คุณเล่นหุ้นคุณลงทุนนี่สบายใจและหวังยาวไม่ได้เทรด
ใช่ใช่ อ่า ใช่ใช่
นะครับ ใช้ความรู้ นะฮะ
ผมขอตั้งคำถามได้ไหมครับ
เชิญเลยครับอาจารย์ถาวร
ผมคิดว่าพวกเราที่อยู่ในห้องนี้ก็คงอยากรู้ฮะ ว่าในฐานะที่คุณ ดังกรินเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องกรรมมาเยอะเนี่ยพวกลงทุนหุ้นทั้งหลายเนี่ยชาติหน้าจะเกิดเป็นอะไรฮะ
เออ
เห็นไหม
ถ้า เป็นการลงทุนในลักษณะของพ่อค้าหรือว่าเป็นลักษณะของคนที่
อ่ะ
ศึกษามาดี
ครับ
จิตใจสบาย
ฮะ
ไม่มีความ มืดนะไม่มีความร้อนรบกวนจิตใจอยู่ตลอดทั้งวันเนี่ย ก็เปรียบได้กับคนที่ขายของชำเปรียบได้กับคนที่ซื้อของมาเพื่อที่จะขายเก็งกำไรไม่แตกต่างกันนะ แต่ถ้าหากว่า เล่นหุ้นในแบบนักพนัน คือคุณลองคิดง่ายๆก็แล้วกันเวลาคนเข้าสนามม้าหรือว่าเข้าบ่อนเนี่ยเขาหวังอะไรมันอยากได้เงินมันมีอาการทุรนทุราย มันมีอาการที่จิตใจมันปั่นป่วนอยู่ตลอดเวลามีอาการที่นะความมืดบอดมาทำให้มาบีบบังคับให้คุณทำอะไรที่ไร้เหตุผลได้อยู่ตลอดเวลา นั่นหมายความว่าถ้าคุณเล่นหุ้นแบบ ด้วยจิตของนักพนันเนี่ยนะ คุณอาจทำอะไรที่ร้ายแรง ขึ้นก็ได้โดยที่ไม่รู้ตัว คือพอคนเราโลภมากอยากได้มากๆเนี่ยบางทีมันทำผิดแล้วไม่รู้ว่านั่นเป็นความผิดคือบอกตัวเองว่านั่นคือสิ่งที่สมควรแล้วที่จะทำณเวลานั้น การที่คุณเป็นนักพนัน นะในทางศาสนา บอกว่ายังไม่ได้ผิดศีลนะ แต่เป็นอบายมุขคำว่าอบายมุขเนี่ยนะความหมายที่ผมแปลเอาง่ายๆก็คือว่ามุขของอบายที่จะรวมเอาพฤติกรรมผิดๆทุกชนิดมารวมไว้ในที่เดียวกัน อย่างคนเข้าบ่อนเนี่ย นะทั้งบุหรี่ทั้งเหล้าทั้งไอ้ สุรานารีพูดง่ายๆว่ามันมีมาหมดโดยเบื้องต้นนะและโดยเบื้องกลางก็คือมันจะค่อยๆถูก ทำให้หลงผิดไปคิดว่าการโกงมันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ทำได้และพอถึงจุดหนึ่งที่จิตใจเนี่ยมันอยากได้ เงินอย่างแรงกล้ามันสามารถทำผิดอะไรขึ้นได้มากกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นการ ที่เรา จะตั้งโจทย์ว่าเล่นหุ้นแล้วจะไปเกิดใหม่เป็นอะไรเนี่ยยังไม่พอ เพราะว่ามันไม่เหมือนกัน
อ่า
แต่ถ้าเรา ชี้เฉพาะลงไปว่าถ้าเล่นหุ้นแล้วมีจิตแบบนักพนัน
อ่า
แล้ว ตลาดหุ้นกลายเป็นอบายมุขสำหรับเราโดยเฉพาะไปเนี่ย อันนั้นคาดหวังได้ ว่า เราจะตกต่ำ นะฮะ
ในภพหน้า
คือพูดง่ายๆ
แล้ว
ถ้าเล่นแบบระยะสั้นชาติหน้าก็เกิดเป็นกระต่าย
อ้าวทำไมอ่ะ
แต่เล่นระยะยาวก็เกิดเป็นเต่า
โอ้สรุปดีมากเลย เข้าล็อกตัวเอง
ไม่เลยถ้าเล่นจะยาวเป็นเต่าผมไม่เอาเหมือนกันนะเป็นเต่า
เอาเต่าอายุยืนไงไม่ดีเหรอ
เหมือนมันต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอะนะเหมือน
โอ้โถ
เกิดเป็นคนแหละดีแล้วนะครับ ผมเรียนถามคุณดังตรินอย่างนี้นะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ย คนที่เป็นนักลงทุนหุ้นในวันนี้ในชาติที่แล้วเป็นอะไร
ชาติที่แล้ว
ชาติที่แล้วเนี่ย
คืออย่างนี้นะการลงทุนเนี่ยหรือว่าไม่ว่าจะในตลาดหุ้นหรือว่าลงทุนแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะ มันไม่ได้เกิดขึ้น ทุกชาติมันไม่ได้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นทุกชาติ
อืมครับ
อ ย่างที่ทุกวันนี้เรามีตลาดหุ้นให้เล่นกันง่ายๆทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยลองย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเนี่ย มันมียุคไหนเขาได้เล่นกันบ้าง นะ
ไม่เคยมี
นอนอยู่บนเตียงแล้วซื้อหุ้นได้
ครับ นะฮะจิ้มจิ้มจิ้มเอาครับ
ขายหุ้นได้ คือนอนอยู่บนเตียงกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านขึ้นมา
อ่า
นอนอยู่บนเตียงเนี่ย ขอโทษนะล่มจมได้หรือว่าชิบหายขายตัวได้อย่างเงี้ย มันไม่มียุคไหน ที่ทำได้แบบเรานะ แต่ถามว่า ต้องถามอย่างนี้ดีกว่าว่าทำยังไง ถึงมามีสิทธิ์เกิด ในยุคที่เป็นยุคไอทีแบบนี้แล้วก็ ร่ำรวยได้หรือว่าล่มจมได้ง่ายๆแบบนี้นะก็คือเราประการแรกเลยนะจะต้องเป็นพวกที่มีบุญพอที่จะเกิดเป็นมนุษย์กันก่อน แล้วก็มีบุญพอที่จะอยู่ในเขตหรือว่าดินแดนที่มันมีเทคโนโลยีง่ายๆแบบนี้เล่นหุ้นได้แบบนี้ผม ทำภาพให้ชัดเจนก่อนนะไอ้บางคนที่เขาเกิดยุคเดียวกันกับเราแต่ไม่มีโอกาสเล่นหุ้นเนี่ยอีกเป็นพันๆล้านคน ทั่วโลกนะ ไอ้บุญที่จะได้เป็นมนุษย์แล้วก็บุญที่จะมีโอกาสที่จะเป็นมนุษย์ในยุคไอทีเนี่ยตัวนั้นมากกว่าที่เป็น ตัวตัดสิน
ครับ
ว่าทำไมเราถึงมาได้เล่นหุ้นอย่างทุกวันนี้ไม่ใช่ว่ามีกรรมใดกรรมหนึ่งบีบบังคับให้เรามาเล่นหุ้นพระพุทธเจ้าเคยตรัสว่ากรรมเก่าไม่ได้ เป็นตัวบันดาลให้เราจะต้องตัดสินใจยังไง มันมีเหตุการณ์อะไรรวมๆขึ้นมาแบบนี้แหละแล้วให้เราเลือกเอาด้วยกรรมใหม่
ครับ
ว่าเนี่ยที่มันมีอะไรทุกอย่างอย่างที่กำลังเป็นอยู่เนี่ยเราจะตัดสินใจทำอะไรนะ พูดง่ายๆก็คือว่าไม่มีกรรมใดกรรมหนึ่งโดยเฉพาะที่บีบบังคับให้เรามาเล่นหุ้น แต่ มีกรรมบางอย่างนะที่ทำให้เราเป็นมนุษย์แล้วก็อยู่ในยุคไอทีแล้วก็มีความอยากที่จะเสี่ยงหรืออยากที่จะวางแผนแบบนักลงทุน นะ